สนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก หวนคืนวงการการประกวดร้องเพลงอีกครั้ง งานนี้หนุ่มเจมส์อาทิตย์จะตื่นเต้นจะกดดันขนาดไหน เราไปฟังหนุ่มเจมส์เขาเล่าถึงที่มาที่ไปของการเข้าประกวดร้องเพลงครั้งนี้กันค่ะ
โดยตัวเจมส์อ่ะคือก้าวออกมาจากการประกวดเนี่ยสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้มาทำธุรกิจ แล้วก็ได้ทำซิงเกิลของตัวเองด้วยนะครับ คือหลายๆคนก็ที่ติดตามก็จะรู้ว่าเจมส์ทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าครั้งเนี้ยคือมันเหมือนว่าเราอายุมากขึ้น
อือฮึ
แล้วบวกกับความรู้สึกของเราคือเรายังยังคิดว่าเราเดินไปได้อีก
อือฮึ
ผมก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆตอนเนี้ยปีเนี้ยผมสามสิบปีหน้าสามสิบเอ็ดละโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆเงี้ยครับผมก็เลยว่าอ่ะปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายหรือเปล่าที่เราจะก้าวเดินสู่ในวงการสายประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมยังทำธุรกิจอยู่ผมก็อยากที่จะเอาธุรกิจตรงเนี้ยมาช่วยกันในในเรื่องของการร้องเพลงอย่างเงี้ยครับมันเหมือนแบบน้ำหนักมันจะต้องเท่ากันเพื่อที่จะให้ธุรกิจเราไปได้อย่างเงี้ยครับพี่ผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะอย่างนั้นเราก็ลองไปประกวดอีกสักครั้งหนึ่ง
อือฮึ
เผื่อเผื่อจะมีโอกาสเผื่อจะมีช่องทางที่จะทำให้ให้เราสามารถไปยืนอีกจุดจุดหนึ่งที่เราเคยฝันไว้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นปีสุดท้ายของเราแล้วเพราะว่าสามสิบ
อือฮึ
สามสิบเอ็ดนี่ก็เริ่มที่จะไม่มีเวทีให้ประกวดแล้วครับ ตื่นเต้นครับเพราะว่ามีน้องๆที่เขาอายุใหม่ๆเจนใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์แล้วก็ความสามารถศักยภาพที่เก่งกันทุกคนแล้วเราเองคือเป็นเป็นรุ่นพี่แต่ว่าประสบการณ์ก็อาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราเราก็ตื่นเต้นเพราะว่ามีเจนใหม่ๆที่เขาขึ้นมาเนี่ยเขามีทั้งเก่งๆทั้งนั้นอย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกกดดันแล้วก็ตื่นเต้นเลยแหละ <laughs> ฝากด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับเจมส์นะครับในรายการสงครามไมค์นะครับ เอส สามสิบแปด สามารถให้คะแนนโหวตให้กำลังใจเจมส์ได้นะครับที่ สี่ แปด ศูนย์ หก เก้า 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 เอส สามสิบแปด นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเป็นแห้งใจให้กันโดนๆเด้อครับ
ไปจ้า รักหนุ่มเจมส์ชอบหนุ่มเจมส์ก็อย่าลืมไปกดโหวตกดเชียร์กันเยอะๆนะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย